สำหรับคุณผู้ชมที่หารถ Lexus หรือว่า Harrier ถ้ารู้ประวัติคันนี้แล้วรับรองว่าว้าวแน่นอนครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้เราอยู่ท่ามกลางสายฝน และรูปหล่อคันนี้ครับกับ Lexus RX 350 V6 ที่ต้องบอกว่าถ้าคุณรู้ประวัติแล้วร้องว้าวแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปรับชมครับ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการติดตามรถเข้าใหม่ทุกๆวันครับ เอาละครับวันนี้ครับกับใครที่หานะครับถามหา Harrier หรือว่า Lexus นะครับแท้วันนี้ผมมีเจ้าคันนี้ครับกับ Lexus RX 350 V6 เป็น Lexus แท้ๆเลยนะครับที่ต้องบอกว่า สวยมากๆ คันนี้รถสวยนะครับรถมาจากสถานทูตอเมริกากับเครื่อง V6 นะครับ 3,500 cc แล้วก็เป็น 4 wheel ด้วยนะครับแรงม้านี่ต้องบอกโอ้โห 275 แรงม้านี่สุดยอดมากนะครับ ลุยกันได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนเหมือนตอนนี้นะครับที่ฝนตกอยู่ตอนนี้นะครับคุณก็สามารถที่จะลุยไปได้ทุกที่เลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นรถที่เดิมมากๆนะครับเดิมขนาดไหนสีทั้งคันนี่คือสีเดิมๆนะครับนี่คือสีเดิมๆทั้งคันนะครับและเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ V6 เป็นเครื่องบล็อกใหม่นะครับเป็นเครื่อง 2 GR-FE เป็นเครื่องบล็อกใหม่เลยนะครับที่ใส่ในคันนี้นะครับ แรงสุดๆ 275 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยโอ้โห เยอะมากๆนะครับแรงบิดเยอะมากๆนะครับขับสนุกแน่นอนนะครับไม่ว่าจะขับในเมืองหรือว่าจะขับลุยนะครับทุกท่าน มาขออนุญาตเข้ามารีวิวในรถเพราะว่าข้างนอกฝนตกนะ เราอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่านี่คือรถ Lexus แท้ๆนะครับรถ Lexus แท้ๆหลายๆหลายๆท่านเนี่ยนะครับอาจจะทราบแล้วว่าเนี่ยบ้านเราเนี่ยมี Harrier นะครับมี Lexus ที่มันเป็นโฉมเดียวกันก็คือ Harrier กับ Lexus เนี่ยนะครับหน้าตามันจะเหมือนกันนะครับอย่างเจ้า Harrier เนี่ยหลายๆคนก็จะเอาโลโก้ของ Lexus เนี่ยนะครับมาแปะนะฮะไม่ว่าจะแปะกระจังหน้าหรือว่าจะเป็นข้างหลังแต่ ตรงเนี้ยนะฮะถ้าเป็น Harrier เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่เปลี่ยนพวงมาลัยนะครับแต่ตัวนี้คือ Lexus แท้คุณผู้ชม พวงมาลัยตรงนี้นะฮะคือพวงมาลัยแท้ก็คือนะครับนี่คือพวงมาลัยมันหลายหมื่นนะครับถ้าจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ คงไม่ใช่ นะครับแล้วที่สำคัญครับคันนี้นะฮะ มีนะครับเรื่องของกระจกนะครับมันก็จะเป็นกระจกของ Lexus เลยนะครับหลายๆจุดว่านี่คือ Lexus แท้นะครับกระจกนะครับก็จะมีโลโก้ Lexus นะครับนะแปะอยู่ทุกบานเลย นะครับแล้วข้างในนะครับคือเป็นการออกแบบที่สวยงามมากๆนะครับ เบาะปรับไฟฟ้า นะครับคอนโซลนะครับ สีครีมนะครับ สลับสีเทาแล้วก็สลับกับลายไม้นะครับคลาสสิก โอ้แล้วเป็นหลังคาแก้วด้วยคุณผู้ชม นะครับนี่คือรุ่นท็อปสุดตัวท็อปสุดเลยนะครับของ RX 350 เครื่อง V6 นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องบล็อกใหม่รถปี 2007 ก็จริงแต่คันนี้คุณผู้ชม คันนี้จดนะครับ จดปี 2009 นะครับคันนี้จดปี 2009 แล้วเป็นรถที่ใช้ในสถานทูตใช้น้อยมากนะครับ ตอนได้มาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า คือไม่ได้ทำอะไรเลย คันนี้คือล้างขัดเช็ดถูออกก็ใหม่แล้วนะครับใหม่แล้วนะครับได้มาใหม่ ตอนนี้นะครับตามข้อมูลที่เป็นไทยได้มาก็คือ จดนะครับโอนมาเป็นบุคคลเมื่อปี 2559 นะครับ คันนี้นะครับ จดทะเบียนนะครับปี 2009 นะครับก็คือ 6 พฤษภาคม 2552 นะครับแล้วก็ใช้งานน้อยนะครับสภาพเดิมๆนะครับภายในสวย นะนี่อย่างที่บอกนะครับแล้วนะครับคันนี้นะคือจริงๆผมอยากจะให้ดูยางนะฮะแต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเห็นนะครับภายนอกภายในอยากเห็นตัวจริงผมอยากให้มาดูรถตัวจริงนะครับเพราะว่ารถมันสวยมากนะครับ คือเอาง่ายว่ารถ ใช้งานน้อยนะครับรถปี 2007 นะครับมาถึงปีนี้ปี 2021 นะครับใช้งานไปแสนกว่ากิโลเนี่ย ใช้น้อยกว่ารถผมอีกนะครับผมบอกเลยว่าใช้น้อยกว่ารถผมนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction อ่ะว่ากันต่อนะครับเราจะนั่งอยู่ในรถกันยาวๆพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับนั่งสบายกระชับแล้วก็ที่สำคัญนี่มีที่วางแขนด้วย นะครับอันนี้คือแบบขับสบายเลยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับนี่ central lock อะไรต่างๆแล้วก็ ด้านข้างนะครับมีปรับเบาะด้วยนะสบายๆเลยนะฮะนี่ปรับเบาะมี cruise control นะครับต่างๆแล้วฟังก์ชันนะครับวิทยุ CD MP3 นะครับ คือรถดีไม่ดีคุณผู้ชมดูนะฮะแทบไม่มีริ้วรอยเลย นะครับสังเกตนะครับ แทบไม่มีริ้วรอยนะครับนี่สังเกตนะครับรถแทบไม่มีริ้วรอยนะฮะคุณผู้ชมครับเกียร์เป็นแบบออโต้นะครับนี่ แล้วหัวเกียร์ครับดูสิครับ หัวเกียร์ยังสวยนะฮะ นี่คือรถใช้งานน้อยคุณผู้ชม นะครับ แล้วคันนี้นะครับเครื่อง 3,500 ซีซีเป็น 4 wheel นะครับไม่ว่าคุณจะขับในเมืองนะครับหรือขับนอกเมืองนะครับกับแรงม้าสูงสูงถึง 275 แรงม้านี่โอ้โหต้องบอกว่า สุดยอดมากนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ คืออาจจะดูตัวเล็กก็จริงนะครับแต่นะครับต้องบอกว่า แรงเหลือเฟือหลายๆคน สงสัยว่าเอ๊ะถ้ารถแรงๆแบบนี้นะครับมันจะกินน้ำมันหรือเปล่ารถทุกคันกินน้ำมันหมดครับไม่ได้กินลาบแน่นอนนะครับและที่สำคัญครับคันนี้นะครับอัตรา การ สิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงนะมันจะอยู่บวกลบประมาณ 10 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าเป็นอัตราปกติทั่วไปนะครับซึ่งถามว่าเครื่อง 3,500 เนี่ย 10 กิโลเมตรต่อลิตรนี่ถือว่าประหยัดมากนะครับอ่ะข้างหลังนะครับ เบาะข้างหลังเนี่ยนะครับ สวยๆอ่ะจริงๆนะ ต้องบอกว่าเป็นเบาะสีครีมที่สวยมากนะครับการใช้งานครับแทบเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะครับเบาะยังสภาพใหม่มาก นะครับเบาะสภาพใหม่เหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนี่คือ น้องๆรถใหม่เลยนะครับไม่อยากจะเชื่อสายตาว่านี่คือรถปี 2007 นะครับ เสร็จแล้วคุณผู้ชมนะครับหลายๆท่านบอกว่าอ้าว Lexus เนี่ยนะครับ โช้คมันเป็นแบบถุงลมนี่ คือเราใช้งานไปนานๆมันก็ต้องมีรั่วมีซึมอะไรกันบ้างสิ ไม่ต้องห่วงนะครับ RX 350 V6 คันนี้ครับ ช่วงล่างครับเป็นแบบ coil spring ครับนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะไม่ใช่ถุงลมนะอันนี้เป็นแบบ coil spring นะครับใช้งานดีทนทานนะครับไม่ หมดห่วงเรื่องของถุงลมรั่วนะครับคันนี้นะฮะใช้แบบ coil spring เพราะฉะนั้นมันเหมาะกับการลุยมากๆนะครับ ขับในเมืองก็คล่องตัวนะครับขับนอกเมืองก็ดูเท่ นะครับแล้วรถใหม่รุ่นนี้ครับคุณผู้ชมครับ ถ้าราคารถใหม่ก็อยู่ประมาณ4ล้านกว่าบาทเลยนะ แต่วันนี้ครับคุณประหยัดได้ประมาณ3ล้านกว่าคันนี้คุณผู้ชมมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับเสนอให้คุณเพียงแค่ 599,000 บาท 599,000 บาทนะครับ 599,000 บาทแลกกับความสวยหรูดูดีแล้วสภาพรถเดิมๆนะครับน็อตเดิม ไม่มีอุบัติเหตุคันนี้นะครับแต่มีรอยสะเก็ดหินมีแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราเก็บให้เพราะว่าของเราเนี่ยนะครับมีอู่สีนายการาดนะครับทำแบบสีโอ้โหเนียนนะครับสวยแน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญนาย มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราเนี่ยนะครับเป็นศูนย์บริการ Mobil One Center แน่นอนว่าชื่อเสียงของ Mobil One Center คือน้ำมันเครื่องระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นรถหรูแบบนี้นะครับ Mobil One Center ดูแลให้นะครับเรื่องของของเหลวต่างๆนะครับน้ำมันเกียร์น้ำมัน เครื่องน้ำมันเบรกน้ำมัน power อะไรทุกอย่างของเหลวในรถเราเปลี่ยนถ่ายออกให้เป็นรอบปัจจุบัน นะครับนี่ แล้วคันนี้นะ คือดูแลดีมากอ่ะเนี่ยฮะดูแลดีมากเลย นะครับก็เขาเข้าศูนย์ดูแลอะไรทุกอย่างดูดีนะครับดูแลดีนะเพราะว่าเป็นรถมาจาก สถานทูตอเมริกานะครับแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนมือเป็นบุคคลทั่วไปเมื่อปี 59 นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณได้ Lexus แท้ๆนะครับนี่คือ Lexus แท้ๆไม่ใช่ Harrier สวมโลโก้ของ Lexus แน่นอนนะครับ หลังคาแก้วเป็นตัวท็อปการันตีได้นะครับรถเป็น 4 wheel เครื่อง 3,500 cc นะครับ245 แรงม้านะครับแล้วก็ ผมดูก่อนนะคันนี้เขาบอกว่าแรงบิดอยู่ที่340 นิวตันเมตรนะครับ ที่ 4,800 รอบโอ้โห เจ๋งอ่ะบอกเลยนะครับด้านหลัง ผมลืมบอกไปประตูนะครับประตูหลังเนี่ยเป็นประตูไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับห้องเก็บสัมภาระนะครับก็เก็บได้ประมาณ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เก็บได้ประมาณ 400 ประมาณ 400 ลิตรนะครับนี่ห้องเก็บสัมภาระใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ เป็นสายแคมป์นะครับอยากจะได้รถหรูนะผมขอใช้คำว่ารถหรูเลยนะครับไปแคมป์นะฮะผมรับรองเลยว่าขับ Lexus ไปมีแต่คนมองครับ นะครับขับ Lexus ไปออกแคมป์นะครับไปตั้งแคมป์มีแต่คนมองแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สายแคมป์ห้ามพลาดในราคาเพียงแค่ 599,000 บาทคุณผู้ชมนะครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างครับ โทรมาจองด่วนๆเลยตอนนี้นะครับมีแค่คันเดียวนะฮะมีแค่คันเดียวรถสวยสภาพดีน็อตเดิมแบบนี้ครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดให้ในราคาเพียงแค่ 599,000 บาทแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ชุดแต่งเพิ่มเติม เราเป็นศูนย์บริการของ Iron Man ประเทศไทยนะครับเรามีชุดแต่งให้นะครับให้คุณได้เลือกเลยนะครับ มาเป็นกระตักเลยนะฮะสำหรับ ชุดแต่งของ Iron Man นะครับหรือ อยากจะให้เราเอารถไปส่งที่บ้านโทรมาบอกครับนะโทรบอกผู้จัดการเป็นต่อก็ได้นะครับว่าผมจองรถคันนี้ขอทำสัญญาหรือว่าอนุมัติเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับไม่สะดวกมารับรถเราขึ้นเทรลเลอร์นะครับขึ้นสไลด์ไปส่งตรงถึงบ้านคุณได้เลยนะครับแต่อยากให้เข้ามาดูรถกันก่อนอยากให้เข้ามาคุยเงื่อนไขกันก่อนนะครับสำหรับ Lexus RX 350 V6 คันนี้นะครับ โทรเข้ามานะครับทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์รอให้บริการคุณผู้ชมอยู่ทุกท่านนะครับเอาละวันนี้นะครับสำหรับใครที่ดูอยู่อย่าลืมนะครับกดติดตามและกด กระดิ่งนะครับเพื่อ แจ้งเตือนนะครับให้คุณไม่พลาดทุกการติดตามกับรถสวยๆจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้เป็นไทยและทีมงานลาไปก่อนมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ